ครับสวัสดีครับคุณตูนครับผมครับก็1
สวัสดีค่ะ
ปีแล้วเนาะหลังจากที่เราปลูกผมกันไปตรงโซนขอบๆนิดนึงนะครับ
ใช่ ใช่ประมาณปีกว่าแล้วด้วยค่ะใช่เร็วมาก
อ่าโอเคครับผม <laughs> ใช่ดูแลยากไหมครับ
ค่ะ ไม่เลยค่ะ
อืม
เอาจริงๆตูนอะรู้สึกว่าตูนอะใช้ชีวิตปกติมากดูแลเหมือนที่เราทำทุกอย่างเลยอาจจะมีแค่ช่วงแรกที่คุณหมอบอกว่ามีเซรั่มให้ไปใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบพยายามบำรุงอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงแรกๆจะเป็นช่วงที่sensitive
อืม อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมคะมันก็จะอ่อนแอนิดนึง
อ่า ใช่เราก็อาจจะต้องระวังเรื่องของผมนิดนึง
แต่หลังๆหนูก็ปล่อยชิลใช่
อ่าใช่เพราะว่าหลังจากอาทิตย์2อาทิตย์ไปแล้วก็ทำตัวแทบจะปกติทุกอย่างได้เลย
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่าฮะตอนนี้ก็น่าจะขึ้นดีเรียบร้อยแล้ว
ดีจริงๆผมข้างหน้าตูนอะเราปลูกแค่
เนาะ
บริเวณตรงนี้ใช่ไหมคะจริงๆมันยาวมากเลยนี่หนูเพิ่งไปตัดหน้ามา
อืม อ่าฮะโอเคดีเลยครับของผู้หญิงจริงๆเนี่ยตรงขอบขอบตรงเนี้ยมันก็มีอาจจะมีความเสี่ยงตรงที่ว่าเวลาที่เราจะรวบผมทำให้ตึงอย่างเงี้ยเออตรงข้างๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดนดึงรั้งอาจจะทำให้ร่นขึ้นไปได้บ้างในบางคนอาจจะต้องระวังตรงจุดนี้นิดนึง
ค่ะ อืม รวบตึงใช่ค่ะ อืม
<laughs> และยิ่งเราใช้สารเคมีต่างๆด้วยเนี่ยหลายๆคนที่อาจจะมีการย้อมผมถ้าเกิดเราย้อมผมแล้วสีเปลี่ยนไปเยอะมีการกัดสีผมเยอะแล้วตัวสารเคมีเนี่ยมันลงไปที่หนังศีรษะเยอะอันนี้ก็อาจจะส่งผลต่อทางด้านเส้นผมได้บ้างเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ดีเลยก็รู้สึกว่าใช้ชีวิตง่ายขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วช่วงหลังๆก็ไม่ค่อยได้รวบตึงแล้วอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเออก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ใช่ใช่แล้วก็ต้องระวังนิดนึง